พามาดูดอกว่านงาช้างนะคะ ดอกว่านงาช้างที่ออกดอกนะคะ ปกติเขาก็จะออกประมาณว่าหน้าหนาวก็จะออกค่ะ คือถ้าแก่แล้วเนี่ยจะมีดอกทุกต้นนะคะ แต่บางที่เขาก็บอกว่าเมื่อเวลามีดอกเนี่ยจะเป็นสิริมงคล จะทำให้ร่ำรวย ก็เราก็เชื่อไว้ก่อนเนาะ อืม แต่ต้นนี้ได้มาเมื่อประมาณปีที่แล้วที่สวนจตุจักรนะคะ ได้มาก็คือกระถางเล็กๆเลยค่ะ เล็กๆมากเลย แต่ตอนนี้ยาวไปเมตรนึงแล้วค่ะ ความยาวนี่ก้านเขายาวเป็นเมตร แล้วก็ปลูกในโอ่งนะคะ คือตอนนั้นต้องใช้ไม้ค้ำเลยค่ะ เพราะเขาจะล้ม แต่ตอนนี้ก็ปล่อยตามสภาพเขาเลยนะคะ แบบว่าให้เขาไปทางไหนก็ปล่อยเขาเลยอะค่ะ ไม่บังคับเขา เนี่ยค่ะ ดอกจะเป็นขาวๆ ตั้งสูงๆเลยนะคะ เนี่ยยาวยาวมากเลยค่ะ แต่ตัดไปสองกิ่งนะคะ ตัดไปไปปักชำสองกิ่ง นี่ค่ะ ยาวมาก เนี่ยสองกิ่งที่ตัดออกไปนะคะ ไม่กล้าดมกลิ่นว่ามีกลิ่นหรือเปล่านะ แต่ที่ที่สังเกตเห็นนะคะ เหมือนจะออกหน้าหนาวอะค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนกับเออมีมีหลายหลายหลายที่เขาโพสต์นะคะ ก็เห็นอยู่ว่าเออเขาถ่ายกัน แล้วก็บอกว่าจะเป็นสิริมงคลมาก ถ้าบ้านไหนมีดอกนะคะ เราก็เชื่อค่ะ งวดหน้าเลยค่ะ งวดหน้า <laughs>